ทำอะไรคะ
อ๋อฮวก น้ำร้อนแล้วพี่น้อง อ๋อฮวกให้ยายแตวก่อน แกปากยาก
ว้า เมนูแรงนี้ มายังน้องปัดดิ
ใส่ก่อน ใส่แล้วเราก็จะปลาแดกใส่ เค็มสลัด
ใส่หลายเถอะ
เค็มสลัดจมอีกสลัด ผงชูรส อ๋ออันนี้น้ำตาล
นะ signature
ใส่ใส่
สองซ้อน
สองซ้อนน้อย
อ่าซองน้อยเด้อพี่น้อง
ครบ เค็มไปแล้ว
ซีมึง
เกือบเค็ม
เกือบเค็มมานะ
เกือบเค็มเกือบเค็ม พอแล้วเดี๋ยว แกก็สิจมอีกละ
ต่อไปใส่ผัก ใส่ผักแล้วหอมยัง
หอมไป
หอมแล้ว หอมแล้วค่ะเชฟ ชิมอีกรอบหนึ่ง
แซ่บแล้วพี่น้อง
อ่าแซ่บแล้วบ่เค็มเด้อพี่น้อง
กับข้าวแซ่บซีอิ๊วเกือบเข้ม
นี่
เสร็จแล้ว
เลิศ ปิดแก๊สใส่ถ้วย
อืมไม่จับมัน ขาจับ ขาจับหูหม้อ เหมือนมันมีถุงมือใช้จับหูหม้ออยู่เด้อยู่ไหนวะ
ลวกแล้วนะ
เอาลวกแค่อย่าง
มันหลายวัน เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้ มันไม่ใช่สด
อืม
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาก็ขอตู้เย็นไหม เอ็นมาหลายอย่าง
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องครับ
อืม เห็นไหมสิ
อันนี้จะได้เก็บ บักม่วงก็ได้เพราะปาดเอามาใส่ไว้อย่างนี้เนาะ อันนี้เอาไปให้ทานนะครับ
ยายแตวมาแต่ทางใดเนาะ ฝั่งนี้พระอาทิตย์กำลังตกป๊าดคืองามแท้ พี่น้องงามอีหลี
อันเสียงบ่นอนอยู่ ไปนอนอยู่ในบ้านเนาะ
เอ้ย
ตาเปิดกันนะติดบ่
อะไรมา
ยัง
ป๊าดท้องฟ้าคืองามแท้พี่น้อง